เราอาจจะต้องทำใจนะครับว่าขีดความสามารถเราจะต้องลดลงแล้วเราก็อาจจะต้อง เราเรียกว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นตีแบบง่ายๆนะครับ36ลงมา32นะครับบวกด้วย local content อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ากำไรมีอย่างต่ำนะครับที่หายไปนะครับ 7% เนี่ยผมว่ามีแน่นอนแข็งได้นะครับแต่ควรที่จะอยู่ใน ทิศทางเดียวกันกับในค่าเงินต่างๆในภูมิภาคแข็งค่าขึ้นเนี่ยถึง 12% เลยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูจากในภูมิภาคถ้าเป็น ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราแข็งค่าที่สุดในอาเซียน
อย่างที่คุณชัยชาญบอกนะคะว่าตอนนี้เราถูกถาโถมเข้ามานะคะปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย เงินบาทจะเริ่มอ่อนๆค่าลงมาใกล้ๆจะ33บาทต่อดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่แข็งค่าขึ้นไปเกือบๆจะหลุด32บาทนะคะอันนี้เรากระทบหนักขนาดไหนคะ
ครับ คืออย่างนี้ฮะเราต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราแยกเป็น2ส่วนนะครับที่ผมคิดง่ายๆนะอันส่วนแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่ได้เจรจาตกลงไปแล้ว นะครับสิ่งที่เจรจาตกลงไปแล้วเนี่ยอันนั้นเนี่ยเราแก้ไขในเรื่องของเงินสกุล US ดอลลาร์ไม่ได้กับลูกค้า
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งที่เราทำได้ถ้ายังไม่ได้รับเงินนะครับก็น่าจะต้องไปติดต่อกับธนาคารนะครับแล้วก็ขอคุยในเรื่องของการประกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนก็จะมีมากนะครับอันที่สองนั้นเนี่ยก็คือว่า ถ้าไม่ประกันความเสี่ยงอย่างเดียวเท่านั้นครับก็คือว่าเราก็จะต้องมาดูว่า ในเรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นไปได้ไหมเหตุผลที่ผมคุยเรื่องนี้ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราส่งออกไปยกตัวอย่างเช่นเราเห็นตัวเลขดีๆนะครับในเดือน กรกฎาคมสิงหาคมแต่กว่าเงินเราจะได้มาเนี่ยก็คือเดือนนี้นะครับเดือนกันยาหรือไม่ตุลา เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ในแง่ของการขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนมีมากนะเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องรัดเข็มขัดอะไรได้เราก็ต้องรีบรัดเพื่อทำให้ผลประกอบการของเราเนี่ยยังสามารถที่จะรักษาอยู่ได้นะครับส่วนอันที่สองนั้นเนี่ยก็คือว่าอันไหนที่ยังไม่ได้รับคำสั่งซื้อแล้วอยู่ในช่วงระหว่างการเจรจาอันนี้ผมขีดเส้นใต้เลยนะครับข้อแรกเพื่อป้องกันไว้ ก็คือว่าเราอาจจะต้องทำใจนะครับว่าขีดความสามารถเราจะต้องลดลงแล้วเราก็อาจจะต้อง เราเรียกว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นเวลาที่เราจะ เสนอขายนะครับว่า เรื่องนี้นะครับคำสั่งซื้อนี้เราอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะต้องมีการทบทวนนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเจรจากับลูกค้าว่าขอเป็น local currency ได้ไหมนะครับเพราะว่าอะไรครับคุณเนาจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่เราค้าขายกันกับจีนเนี่ยผมว่าผู้ประกอบการบางรายเนี่ยใช้ local currency หรือหยวนกันแล้วแต่ผมดูตัวเลขแล้วเนี่ยยังใช้น้อยนะครับไม่มากนะครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะต้องลองเจรจาดูหรือว่า
ค่ะ
ถัดมาก็คือเราจะต้องป้องกันความเสี่ยงนะครับในการที่จะทำ forward contract ไว้ว่าเรายอมรับความเสี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางธนาคารก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้นะครับอันนี้ก็ผมก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับครับคุณนาวครับ
อืม ค่ะคุณชัยชาญมองยังไงคะว่าอยากจะ ในเรื่องของการเราเนี่ยมีเราอะมีกลยุทธ์ในการรับมืออยู่แล้วแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยคุณชัยชาญมองว่าการที่เงินบาทเราแข็งค่าเนี่ยภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะดูแลเยียวยาอะไรได้บ้างไหมคะ
ต้องบอกอย่างนี้ฮะคือ ถ้าเราบอกว่าต้องหลังจากที่เราทำป้องกันตัวเราเองนะเขาเรียกว่าอันไหนที่เราบริหารจัดการได้ manage ตัวเราเองได้เนี่ยเราก็ต้องรีบ manage
ค่ะ
อันไหนที่ มันเป็นความคือบางทีก็ต้อง เสนอกับทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของต้นทุนนะครับต่างๆข้อนี้ก่อนนะครับว่าดอกเบี้ยนะมีความเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับพวกส่งออกหรือว่ามีซอฟต์โลนนะครับไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับพวก
อืม อืม
SME ได้นะครับที่การเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็ในเรื่องของการเติมสภาพคล่องเพื่อการส่งออกนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของต้นทุนทางด้านแรงงานนะครับสิ่งนี้เนี่ยผมว่าขีดเส้นเยอะๆเลยนะครับด้วยสภาพอย่างนี้แล้วเนี่ย ที่ปัจจัยภายนอกถาโถมมาอย่างนี้เนี่ยผมไม่อยากเห็นระเบิดเวลาอีกลูกหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าแรงเนี่ยมันจะเป็นระเบิดเวลาอีกอันหนึ่งซึ่งจะมาถาโถมกับทางผู้ส่งออกนะครับอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงมากๆนะครับคราวนี้ถ้าดูถึงในแง่ต่างๆเนี่ยผมว่าหลายๆส่วนนะครับตอนนี้ผมก็มั่นใจนะครับไม่ว่าที่ทาง
ค่ะ อืม
รัฐบาลหรือธนาคารแห่งประเทศไทยผมว่าประเด็นต่างๆเนี่ยท่านได้ทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกฝ่ายเนี่ยผมว่าเขากำลังหาทางอยู่แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
ปัจจัยต่างๆเนี่ยมันมีเยอะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรา
ค่ะ
มาดูในเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วสามารถหาจุดร่วมกันได้เนี่ยผมว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคุณนาวครับ
ค่ะคุณชัยชาญประเมินว่าถ้าบาทเนี่ยแข็งค่าอยู่คือต้นปีเนี่ยมัน37บาทนะคะแล้วก็ช่วงเนี้ยถ้าแข็งค่าอยู่ประมาณ32 33บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยกำไรจะหายไปเยอะไหมคะประมาณสักเท่าไหร่คะ
โอ้เยอะเลยครับเพราะว่า แค่36นะครับตีแบบง่ายๆนะครับ36ลงมา32นะครับบวกด้วย local content อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ากำไรมีอย่างต่ำนะครับที่หายไปนะครับ 7% เนี่ยผมว่ามีแน่นอนนั่นก็คือ net profit จะหายหรือว่ามันจะไปอยู่ในเรื่องของการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน นะครับตัวเลขจะวิ่งอยู่อย่างนี้ขึ้นอยู่กับในเรื่องของ local content หรือว่าปริมาณการใช้วัตถุดิบในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญคุณดาวครับต้องยอมรับความจริงอย่างนึงนะนี่คือความจริงนะครับว่าจากช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับมันอยู่ในขาลงนะครับแล้วก็คงที่อยู่ในระดับต่ำมานานแล้วสังเกตจากตัวเลข PMI ของจีนอเมริกายุโรปอย่างเงี้ยต่ำมากนะครับ
อืม
อยู่ประมาณ50เท่านั้นเองก็ถือว่าต่ำมากนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยความต้องการเนี่ยมีน้อยในขณะที่ทุกคนนะครับพยายามที่อยากจะแข่งขันแล้วก็ขายสินค้าเพื่อรักษาสภาพการดำรงอยู่ขององค์กรของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเล่นอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ
ค่ะ อืม
price ราคาเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนไหวมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จึงไม่อยากให้ค่าเงินของเรานั้นเนี่ยมาเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ของเราเนี่ยแข็งค่ากว่าคู่ค้าคู่แข่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแข็งได้นะครับแต่ควรที่จะอยู่ใน ทิศทางเดียวกันกับในค่าเงินต่างๆในภูมิภาคเพราะฉะนั้นก็ที่คุณเนาถามว่าจะเป็นเท่าไหร่ผมว่าประเมินไว้น่าจะประมาณนี้ครับ 5-7% เป็นอย่างน้อยนะครับ
5-7% ค่ะเงินเราไม่เกาะกลุ่มกับที่เป็นใน region เดียวกันเหรอคะในภูมิภาคเดียวกันเหรอคะ
ไม่เลยนะครับ
เราไม่ได้แข็งเกาะกลุ่มเหรอคะ
ก็ดูตัวเลขที่เราติดตามอยู่นะครับคุณนาวก็คือ3เดือนของเราเนี่ยเอาตัวเลขแบบชัดๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า3เดือนเนี่ยค่าเงินบาทของเราเมื่อเปรียบเทียบกับ US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าหัวดิ่งเลยนะครับแข็งค่าขึ้นเนี่ยถึง 12% เลยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าดูจากในภูมิภาคถ้าเป็น ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราแข็งค่าที่สุดในอาเซียนนะครับรองจาก
อืม
ถ้าตัดมาเลเซียออกเนี่ยต้องตอบว่าใช่
ค่ะ
แล้วรวมถึงเราก็แข็งค่ากว่าทางด้านจีนอินเดียเวียดนามที่เราเป็นคู่แข่งซึ่งเขาก็อยู่ระดับประมาณ 1-3% แข็งค่าขึ้นมานะครับจาก US ดอลลาร์ของเราเนี่ยประมาณสัก 7% นะครับในการแข็งค่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบันนี้ครับขึ้นอยู่กับจุดไหนที่เราคุยกันแต่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะโอ้อย่างนี้เราก็แบบ <chuckles> ศักยภาพในการแข่งขันเรากำหนดราคานี่ก็อาจจะยากเหมือนกันนะคะถ้าเขา1-2%นี่เราขึ้นมาประมาณ5-7%ห่างกันแบบหลายเท่าตัวเลยนะ 4-5เท่าตัวได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่นะครับมันมีผลต่อในเรื่องของ key competitiveness ของเราครับว่าเราจะ ดำรงอยู่ในเรื่องของ competitiveness ได้อย่างไรนะครับการแข่งขันของพวกเราเนี่ยเพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่อนไหวนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกถ้าเรายังยึดมั่นว่าการส่งออกจะต้องเป็น key driver สำหรับให้กับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ทุกภาคส่วนนะครับมาลองดูนะครับว่าเราจะหาจุดร่วม optimization จะได้อย่างไรเพราะว่าตัวแปรต่างๆทุกคนเข้าใจหมดแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะหาจุดร่วมกันในแต่ละปัจจัยได้อย่างไรนะครับเพื่อให้
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันเดินหน้าไปเพราะว่าถ้าแก้จุดนี้บางทีจุดนั้นก็รั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูภาพทั้งหมดนะครับผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าการส่งออกของประเทศไทยนะครับในที่ทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยช่วยติดตามและดูแลอยู่เนี่ยผมว่าเราน่าจะสามารถที่จะขับเคลื่อนการส่งออกของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะมีการข้อเสนออยู่อย่างต่อเนื่องครับ
อืมค่ะแต่ว่ากลุ่มที่ดูเหมือนจะกระทบมากที่สุดจะเป็นกลุ่มที่เป็น local content หรือเปล่าคะสำหรับเงินบาทที่แข็งค่ามาระดับเนี้ยพวกภาคการเกษตรพวกอาหารอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ใช่เลยชัดเจนมากเลยครับคุณเนา
อาค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่บางทีข้อดีของเราอาจจะเห็นแต่ข้อดีนะครับในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมที่เราชื่นชมกับตัวเลขการส่งออกของข้าวก็ดีของยางพาราก็ดีของอาหารก็ดีนั่นคือ local content 100เลยนะครับเกือบ100นะครับถ้าไม่รวมการนำเข้าจากพวกปุ๋ยหรือว่าอาหารสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูกันตัวเลขชัดๆเนี่ยก็คือว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบเยอะตอนนี้ก็คือพวกสินค้าเกษตรและก็ทางด้านอาหาร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ถึงแม้เราจะชื่นชมกับในแง่ของตัวเลขนะครับที่เราเติบโตนะครับเป็น double digit ในกลุ่มของอาหารข้าวแล้วก็ยางพาราแต่นั่นมันก็ตามมาด้วยที่อย่างที่ผมได้เรียนคุณเนาไปแล้วแล้วก็ผู้ฟังไปแล้วว่ากว่าเราจะได้รับเงินนั้นเนี่ยก็คือเดือนนี้นะครับตุลาหรือไม่ก็พฤศจิกาขึ้นอยู่กับการส่งมอบนะครับเพราะฉะนั้นช่วงถ้าเราเจรจาไปแล้วเราไม่ได้ทำประกันความเสี่ยงด้าน อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะทำให้เราขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
โอ้โฮก็มี2อย่างเลยนะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็เงินบาทที่แข็งค่า เจอเข้าไปนี่แบบ7%แล้วหายไป7%แล้วก็เจอขาดทุนอีกนี่คิดรวมกันไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณชัยชาญ ค่ะแต่ว่าส่ง
ก็ ผมว่าอย่างนี้ครับก็คือว่าโดยภาพรวมเนี่ยนะก็ผมว่ามั่นใจนะว่าทุกคนก็ต้องพยายามที่จะขับเคลื่อน นะครับผมว่าการบริหารต่างๆเนี่ยเราอันไหนเราทำได้ผมว่าเราอย่าช้าเลยครับอะไรทำได้เราต้องรีบทำเพราะฉะนั้นเราเห็นความผันผวนเนี่ยเราก็ต้องรีบประกันความเสี่ยงทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนเราเห็นเรื่องของการแข่งขันที่เราอาจจะสูญเสียในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันเราก็ต้องลดต้นทุนของเราอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วเราเห็นในเรื่องของ
ค่ะ
ความขัดแย้งนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ที่ตะวันออกกลางนะครับสงครามต่างๆดูแล้วยืดเยื้อแน่นอนเราก็คงจะต้องปรับตัวของพวกเราอย่าง
ค่ะ
แน่นอนนะครับในการหาตลาดใกล้แล้วก็รักษาตลาดไกลไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้ครับ
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ